สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ CFMOTO Conic Thailand นะครับ วันนี้เราจะมาดูการรีวิวนะครับ CFMOTO Z1000R นะครับ คันนี้นะครับจะเป็นคันสุดท้ายของปีนี้เลยนะครับ ก็หมดจากตัวสีขาวสีฟ้าสีดำไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นสีใหม่นะฮะจะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ สีส้มแสดนะครับ แล้วก็สีดำนะครับเราจะเอามาตัวใหม่กว่านี้จะเป็น3สีนี้เท่านั้นนะครับ สีอื่นเราจะไม่มี จะมีกรณีคือไปแรปสติกเกอร์กันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัว Z1000R กันนะครับ ว่าเขามีอะไรเด่นๆกันบ้างนะครับ เด่นๆของ Z1000R กันนะครับ ก็เป็นหน้าที่กว้างนะครับ หน้าที่กว้างนะครับ ระหว่าง ปีกนกนะครับ2อันนะครับ2ชุดนี้ โดยหลักรุ่นเก่านะครับ เขาจะแคบๆแต่รุ่นใหม่เขาจะกว้าง ดูจากโป่งข้างล้อนะครับ เขาจะเลยโป่งข้างล้อมา แต่รุ่นเก่านะครับ เขาจะอยู่ในโป่งล้อนะครับ ก็จะแคบๆนิดนึงเวลาเข้าโค้งแรงๆอาจจะเสียวๆวิวๆนิดนึงนะครับ ครับในตัวต่อไปนะครับ ก็เป็นล้อ beadlock นะครับ ที่เป็นตัวหลักๆของรถรุ่นนี้เลย ซึ่งเวลาลุยป่าจะดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ ล้อ beadlock นะครับ ความพิเศษของเขาคือกันล้อหลุดขอบนะฮะกรณีปีนป่ายหรือลงล่องตกล่องนะครับ มาดูตัวต่อไปครับก็จะเป็นประตูแต่งนะครับ โดยหลักประตูตัวนี้จะไม่มีมากับรถนะครับ ตัวนี้เราต้องแต่งเองต่างหากนะครับ ตัวนี้เราต้องแต่งเองต่างหากนะครับประตูตัวนี้จะเป็นของ CFMOTO นะครับ แต่ถ้าเป็นของ Tesla นะครับ เขาจะมีว้าวว้าวแหว่งแหว่งนะครับ มีมิติค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ตัวนี้จะออกเรียบเรียบเรียบง่ายสวยนะครับ สวยเลยนะครับ ไปดูตัวหลังกันนะครับ ตัวแต่งอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกล่อง Tesla นะครับกล่อง Tesla นะข้อดีของเขานะฮะคือ จะค่อนข้างแข็งนะครับ แข็งแล้วก็ขึ้นไปเหยียบได้เลยนะครับ บรรจุของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ครับตัวต่อไปนะครับของแต่งตัวต่อไปนะครับ เป็นสปอตไลท์ครับตัวนี้ลืมไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาเข้าป่านะครับ ถ้าเรามีสปอตไลท์ที่ดีนะครับ ถนนสว่างทั้งถนนนะครับ ทัศนวิสัยจะดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานหลักๆของเขากันเลยนะครับ เราจะ อธิบายแบบละเอียดละเอียดเนี่ยนะครับ การใช้งานแต่ละจุดแต่ละประเภทนะครับว่า ตัวไหนนะครับที่ มีหน้าที่อะไรทำอะไรบ้างนะครับมาดูตัวแรกกันนะครับ เวลาเปิดกุญแจครั้งแรกนะครับต้องฟังเสียงนะครับฟังเสียงปั๊มติ๊กจะขึ้นมานะครับ เขาจะ run ขึ้นมานะครับ ให้จบก่อนนะครับ ให้เป็นหน้าจอแบบปกตินี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยสตาร์ทเครื่องบางคนนะครับ เปิดมาปุ๊บแล้วสตาร์ทแบบนี้เลยนะครับ ตอนหน้าจอเขายัง อยู่ในขั้นตอนการ run ขึ้นมา แล้วไปเปิดบางทีสตาร์ทไม่ได้สตาร์ทยากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกับ U 1000นะครับ แต่ Z 1000ไม่ค่อยเป็นนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ display ของเขานะครับ ก็จะบอกสถานะต่างๆ หมดเลยนะครับ ว่าตัวไหนใช้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันฮะเดี๋ยวดูตัวหลักๆกันก่อนเลยนะครับ ตัวหลักตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็น 4x4 4x2 นะครับ diff lock นะครับ การใช้งานนะครับ สถานะตอนนี้อยู่ในโหมดของ 4x2 นะครับ 4x2 คือตัวบนสุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดู 4x4 กันนะครับ 4x4 จะอยู่ สวิตช์ตรงกลางนะครับ รูปของเขาจะขึ้นเป็น4ล้อขาวๆแบบนี้นะครับ การใส่ four diff lock นะครับ ต้องหยุดรถก่อนนะครับ เพื่อรักษาฟันเฟืองของมอเตอร์ diff มอเตอร์ 4x4 นะครับ ถ้าจะวิ่งไปเปลี่ยนก็ได้ครับ แต่ถ้าเขาเผลอตกล่องก็อันตรายนะครับ ควรหยุดรถแล้วเปลี่ยน 4x4 จะดีที่สุดนะครับ ตัวต่อไปครับ diff lock ครับ diff lock นะครับ diff lock นี่ก็ข้อดีของเขาคือเวลาเจอล่องเจอ อะไรต่างๆ ที่เป็นอุปสรรคที่มันปีนไม่ได้เลย แล้วไปไม่ได้ ถ้าเรากด diff lock เนี่ยล้อเขาจะหมุน 100%นะครับ ก็จะ ไปได้ทุก ภารกิจนะครับ แล้วก็ไปได้ทุกล่องเลยนะครับ ข้อสำคัญในการใช้ diff lock นะครับ เมื่อเราใช้แล้วนะครับพวงมาลัยจะรู้สึกหนักนะครับ หลังจาก ใช้ diff lock หรือปลด diff lock มาแล้วสักแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณ 10 วิ นะครับ10 วิเราปลดกลับมาขับ 4 นะครับ diff lock ก็จะค้างทำงานค้างอยู่ประมาณ 10 วิถึง 20 วิประมาณนี้เราจะรู้สึกว่าพวงมาลัยหนักๆแต่ถ้าเราลืมปิด diff lock เลยนะครับ จะทำให้พวงมาลัยหนักเป็นอย่างมากนะครับ หนักมากๆเพราะว่าเขาล็อกร้อยนะครับ จะไม่นุ่มจะไม่นวลนะครับเราใช้ diff lock เสร็จแล้วก็ควรปลด diff lock ออกเช่นกันนะครับ ครับมาดูปุ่มต่อไปนะครับเป็น normal sport นะครับ ตอนนี้เป็นโหมด normal ขับสบายสบายชิลๆประหยัดน้ำมันนุ่มๆ soft ๆนะครับ ต้องเป็น normal ครับ แต่ถ้าชอบแบบมีพลังนะครับโหดๆจี๊ดๆจ๊าดๆนะฮะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ เมื่อกดโหมดสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวไปดูที่หน้าจอกันนะครับ หน้าจอเขาจะเป็นอีกหน้าจอหนึ่งนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ หน้าจอ ก็จะเป็นขึ้นเป็นโหมดสปอร์ต โหมดสปอร์ตรถจะแรงมากๆ กดแล้วพุ่งเลยนะครับ แล้วก็แรงนะครับ เหมาะสำหรับแบบว่า ชอบแบบ จี๊ดจ๊าดนะครับจี๊ดจ๊าดก็แนะนำโหมดสปอร์ต แต่ถ้าต้องการเรียบง่ายขับในหมู่บ้านนะครับ ขับแบบ soft ๆประหยัดน้ำมันนะครับ ก็แนะนำเป็น normal นะครับ ครับตัวต่อไปนะครับเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับ ไฟสูงไฟต่ำซึ่งอันนี้นะครับหลาย ๆ ที่ไม่มีใครบอกเลยครับว่าไฟตัวนี้เขาดับได้นะครับ การดับไฟหน้านะครับคือการนะครับ balance นะครับไฟให้ 2 อันอยู่กึ่งกลางกันนะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ ดูจากตัวนี้นะครับ ดูจาก4x4นะครับดูจาก 4x4 ตัวนี้เขาจะเสมอประมาณนี้ เราต้องปรับตรงนี้ให้อยู่กึ่งกลางนะครับ เขาถึงจะปิดไฟนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยมีคนบอกกันส่วนใหญ่ลูกค้าจะถามว่าพี่ปิดไฟตรงไหน ตรงนี้คือการปิดไฟนะครับ หน้ารถเลย เพราะว่าถ้าเรากดขึ้นบนนะครับ ไฟจะเป็นไฟสูง กดลงล่างจะเป็นไฟต่ำแต่ถ้ากดตรงกลางนะฮะกดมาตรงล็อกตรงกลางนะครับ จะเป็นการปิดไฟในระบบของไฟส่องสว่างหน้ารถนะครับ ครับ ตัวต่อไปเป็นปุ่มสวิตช์ถอยหลังนะครับถอยหลังแบบเร็วในประเทศไทยนะครับเวลากดแล้วนะครับจะขึ้นตัวนี้ขึ้นมานะครับ เวลาถอยหลังแล้วเปิดขับ4อยู่ในน้ำนะครับเขาจะเปิดรอบเต็ม 100% นะฮะแต่ประเทศไทยเราไม่ได้เปิดมานะครับก็ สวิตช์ตัวนี้ไม่มีผลอะไรนะฮะณปัจจุบันกดไปก็ ไม่สามารถที่จะ ใช้งานสวิตช์ตัวนี้ได้เพราะว่าตัวนี้เขาจะเปิดให้เฉพาะต่างประเทศนะครับประเทศไทยเราไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับเป็นสวิตช์ถอยหลังนะครับเป็นสวิตช์ถอยหลังแบบเร็วๆนะฮะใช้ในโหมดของขับ4นะครับในกรณีจมโคลนเท่านั้นนะครับ ครับต่อไปนะครับเป็นไฟเลี้ยวซ้ายนะครับเขาจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่แล้วนะครับไปทางซ้ายตรงกลางนะครับตรงกลางคือไม่มีไฟเลี้ยวนะครับเช่นเดียวกันกับไฟสูงไฟต่ำนะครับเรากดตรงกลางคือเป็นการปิดไฟนะครับ เลี้ยวขวากดด้านล่างนะครับ ไม่ใช้ไฟเลี้ยวกดให้เขากึ่งกลางกันนะครับเหมือนเช่น ตัวไฟสูงไฟต่ำนะครับเราต้องปรับให้อยู่ตรงกลางนี่คือการปิดไฟนะครับ ครับตัวต่อไปนะครับเป็น ตัวจุดบุหรี่นะครับของรถยนต์นะครับตัวนี้จะเป็นไฟ 12 โวลต์นะครับจะมีการปิดซีลน้ำด้วยนะครับตัวนี้กันน้ำนะครับแต่ถ้าแกะเมื่อไหร่ก็ไม่กันเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นยางกันน้ำนะครับ สวิตช์กุญแจนะครับตัวนี้เป็นพอร์ต USB นะครับเขาจะมีมา2พอร์ตสำหรับเสียบโทรศัพท์นะครับในกรณีที่เราเข้าป่านะครับ เวลาเราไม่ใช้ต้องปิดไว้นะครับเผื่อน้ำเข้านะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับครับมาดู2สวิตช์สุดท้ายนะครับเป็นสวิตช์แตรนะครับสวิตช์แตรก็ เหมือนแตรทั่วไปนะครับ ประมาณนี้นะครับตัวนี้คือไฟฉุกเฉินนะครับดูจากหน้ารถนะครับ ไฟกระพริบเขาจะติดอยู่นะครับ ไฟกระพริบเขาจะติดประมาณนี้เลยนะครับไฟฉุกเฉินไม่ใช้ปิดนะครับ ก็รายละเอียดของสวิตช์ต่างๆจะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่แอบอยู่ใต้พวงมาลัยคือ ตัวปรับความสูงความต่ำของพวงมาลัยถ้าเรา ดึงนะครับดึงขึ้นปุ๊บแล้วก็โยกขึ้นโยกลงนะครับเขาจะปรับพวงมาลัยเขาได้นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็โยกลง แล้วก็ดึงลงนะครับ ครับมาดูการปรับพวงมาลัยลงนะครับ ดึงนะครับแล้วก็กดลงมา ประมาณนี้นะครับต้องใช้มือช่วยกันนะครับก็จะลงมาในระดับที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้คือตัวปรับพวงมาลัยนะครับ แต่ก่อนมีตัวล็อกกุญแจด้วยนะครับตอนนี้เขาถอดออกไปแล้วนะครับเขาไม่ใส่ไว้นะครับตัวล็อกกุญแจ2ตัวนี้นะครับก็ปุ่มทั้งหมดจะมีประมาณเท่านี้นะครับตัวต่อไปนะครับจะเป็นวินนะครับแอบอยู่ในเก๊ะนี่เองนะครับตัววินก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะใช้กรณี ติดลมนะครับแล้วก็เอาออกอินเข้าแค่นั้นเองนะครับ วินจะใช้ได้กรณีที่รถ สตาร์ทเครื่องเท่านั้นนะครับรถไม่สตาร์ทเครื่อง ไม่สามารถใช้ winch ได้นะครับโอเคครับ ครับรายการต่อไปนะครับเกียร์นะครับจะมีเกียร์ low high N R P นะครับ low ลากลุยนะครับ low ลากลุยนะครับ high high speed นะครับ N ว่างนะครับ R ถอยหลัง P park หยุดนะครับ การใช้เกียร์นะครับการใช้เกียร์สำคัญมากๆนะครับ กรณีที่เราจะไปลุยนะครับควรใช้เกียร์ L นะครับ low หรือ ขับ 4นะครับหรือ 4นะครับ แต่ถ้าไม่โหดมากนะครับเราไม่ต้องใช้ 4 ก็ได้ใช้แค่ low อย่างเดียวนะฮะถ้าจะปีนลากลุยนะครับใช้ low นะครับความเร็วไม่เกินนะครับ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง low นี้อัดได้สบายๆวิ่งช้าๆนุ่มๆสบายๆได้เลยนะครับ ครับเกียร์ high เขาบอกตามเกียร์อยู่แล้วว่าเป็น high speed นะครับ high speed หมายถึงว่าขับ 2 หรือขับ 4 ก็ได้นะครับวิ่งบนถนนใหญ่แต่ส่วนใหญ่วิ่งบนถนนใหญ่จะใช้ high แล้วก็ขับ 2 เท่านั้นนะครับขับ 4 ไม่เปิดครับเพราะเขาดึงกันอยู่นะครับจะใช้ในกรณีเข้าป่าเปิดขับ 4 นี่ขับแบบนุ่มๆ soft ๆสบายๆเลยนะครับ high ความเร็วจำกัดเขาจะอยู่ห้ามต่ำกว่า 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอย่าให้ต่ำกว่านั้นนะครับ high ให้เกิน 15 ขึ้นมาจะดีมากๆนะครับเพื่อเป็นการรักษาสายพานนะครับ ตัว N นะครับว่างนะครับ R ถอยหลังนะครับ P park นะครับ การเข้าเกียร์นะครับสำคัญมากเลยนะครับเวลาบางครั้งนะครับเกียร์ตัวนี้เขาจะมี pinch lock นะครับ แบบสไลด์นะครับคือบางคนเข้าเกียร์แล้วเข้าไม่ได้แบบติดแบบนี้ฮะไปไม่ได้การแก้ไขคือถ้าเราอยู่ในเกียร์ R อยู่เราต้องมา R อีกนิดถอย R มาอีกหน่อยหนึ่งนะครับหรือถ้าอยู่ L อยู่เราเข้าเกียร์มาถอยหลังไม่ได้เราก็ต้องเดินหน้าไปสักนิดนึงเพื่อให้เกียร์เขาตรงล็อกเขาถึงจะเปลี่ยนเกียร์ได้แบบนี้ครับ นะครับการเปลี่ยนเกียร์ทุกครั้งมีปุ่มกดตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการปลดล็อกนะครับ เพื่อให้เกียร์ไปได้ทุกร่องนะครับถ้าเราไม่กดเกียร์ไปไม่ได้นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับไม่ว่าจะอยู่เกียร์ไหนก็แล้วแต่นะครับตัวต่อไปนะครับตัวสำคัญมากๆเลยนะครับเป็นตัว เข็มขัดนะครับเข็มขัดตัวนี้นะครับถ้าเราไม่ได้ เสียบไว้นะครับเขาจะขึ้นรูป ตัวสีแดงๆคนคาดเข็มขัดว่าเราไม่ได้คาดเข็มขัดนะครับปัญหาเกิดครับถ้าเราไม่ได้คาดเข็มขัดแล้วขับรถไปนะครับปัญหาที่เกิดคือรถเขาตัดรอบตลอดเวลานะครับ รถเขาจะวิ่งแล้วตัดรอบจะวิ่งได้ไม่เกิน20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับบางลูกค้าบางท่านบอกว่ารถเสียหรือเปล่าไม่ใช่ครับเราไม่ได้เสียบสาย belt ครับเขาจะมีตัดรอบของเขาอยู่นะครับเราต้อง ขับรถนะครับเราอาจจะเสียบไว้แบบนี้ก็ได้ถ้าใกล้ๆนะครับแต่ถ้าไกลๆแนะนำให้คาด belt ดีกว่านะครับ ประมาณนี้เลยตัวต่อไปนะครับเป็นปุ่มสวิตช์สปอตไลท์นะครับสวิตช์สปอตไลท์ตัวนี้จะไม่มีในรถเดิมๆนะครับตัวนี้เราแต่งขึ้นมานะครับการเปิดใช้งานคือเปิด standby นะครับปุ่มเขาจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ จะเป็นไฟสีแดงขึ้นนะครับแต่ถ้ากดอีกทีจะกลายเป็นปุ่มเขียวนะครับเขียวคือ ไฟสปอตไลท์ติดนะครับจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ สว่างมากๆนะครับแต่ถ้ากดอีกทีก็จะเป็น โหมด ปิดหมดเลยครับจะไม่มีไฟขึ้นเลยนะครับจะไม่มีไฟขึ้นเลยกดอีกหนึ่งที่นะครับเป็น standby กดอีกทีเป็นเปิดใช้งานนะครับ นี่คือการใช้งานของสวิตช์สปอตไลท์นะครับ ตัวต่อไปนะครับเรามาดูการใช้ winch กันนะครับการใช้ winch นะครับก็การที่เราจะปลด winch ออกไวๆนะครับ ทำการบิดสวนทาง นะครับ หรือบิดทวนเข็มนาฬิกานะครับ ทวนเข็มนาฬิกาดังแกรกแล้วเราสามารถดึง winch ออกมาได้เลยประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราดึง winch มาพอประมาณนะครับ แล้วล็อกไปนะฮะได้ตามที่เราใช้แล้วนะครับเขาก็จะล็อกประมาณนี้ นะครับ ตัวรีโมท winch ก็จะอยู่ข้างในนะครับไม่ได้เรียกว่ารีโมทนะครับเป็น <laughs> สวิตช์ winch ธรรมดานะครับรีโมทเขาไม่ได้ใส่มาให้ในรุ่นตัว R นะครับมีเฉพาะตัวเก่าเท่านั้นนะครับ ในส่วนของลมยางนะครับลมยางของ Z1000 R Z1000 Sport รุ่นเก่ารุ่นใหม่ลมยางใช้เท่ากันหมดนะครับหน้าอยู่16หลังอยู่ที่18นะครับห้ามเกินเด็ดขาดนะห้ามเกิน20เด็ดขาดนะครับจะทำให้ยางเป็นท้องช้างนะครับพอยางเป็นท้องช้างยางเขาจะกินเปลืองมากๆนะครับเปลืองมากๆเลยนะครับ หน้า16หลัง18นะครับจะดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าหลายๆคนเอาไปลุยหินนะครับแนะนำหน้าเอาประมาณสัก14หลัง16ก็พอนะครับถ้าลุยหินนะครับแต่ถ้า standard ของบริษัท หรือโรงงานนะครับ ก็จะอยู่หน้า16หลัง18นะครับหน้า16หลัง18เลย ประมาณนี้นะครับครับอีกตัวนะครับอีกตัวหนึ่งคือท่อนะครับท่อไอเสีย ท่อตัวนี้จะเป็นท่อแบบพิเศษนะครับข้างในจะมีพวก สี powder coat อะไรต่างๆพวกนี้ช่วงแรกเวลาลูกค้าวิ่งนะครับเวลาลูกค้าวิ่งแรกๆนะครับ จะมีควันออกท่อนะครับคือการเผาไหม้ของ powder coat ด้านในนะครับที่ความร้อนสูงมากนะฮะสูงเกิน500 องศานะครับเกิน500 องศาเขาจะมีควันออกปลายท่อนะครับลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับเป็นทุกคันนะครับที่เป็น CF เพราะว่าเขามีการเคลือบ นะครับด้านในนะครับเคลือบด้วย powder coat มาแล้วเมื่อความร้อนสูง powder coat ตัวนั้นเขาก็จะโดนเผาผลาญออกมาทางปลายท่อนะครับเป็นควันนะครับ ควันจะออกเยอะมากครับเหมือนควันปิ้งไก่นะครับก็จะออกมาพุ่งๆแบบเห็นชัดๆเลยตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับคือเป็นธรรมชาติของ Z1000 R หรือ Z1000 Sport ปกติเลยนะครับ ครับมาดูข้อระวังการใช้เกียร์นะครับ ข้อระวังคือถ้าลุยเขาแล้วใช้ high สายพานไหม้อย่างเดียวครับทุกกรณีลากของแล้วใช้ high เม็ดไหม้กับสายพานไหม้ด้วยนะครับถ้าสตาร์ทรถแล้วเข้าเกียร์ดับแสดงว่าเม็ดละลายนะครับเม็ด CVTech ละลายนะครับนี่คือข้อระวังนะครับ ขึ้นเขานะครับ ขึ้นเขาลากลุยใช้ low นะครับแต่ถ้า high วิ่งเล่นในหมู่บ้านวิ่งตามที่ต่างๆไม่ได้ชันมากนะครับไม่ได้ชัน over acting มากนะครับก็ใช้เป็น high ไปนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็การเข้าเกียร์ถ้าบางครั้งเราเข้าเกียร์ถอยหน้าหรือเดินหน้าถอยหลังไม่ได้นะครับเราต้องพยายามขยับรถนะครับไป high หรือ R เดินหน้านิดนึงหรือถอยหลังนิดนึงเพื่อให้เกียร์เขาตรงล็อกนะครับเขาถึงจะเข้าเกียร์ได้ง่ายนะครับ อีกตัวนะครับ เรื่องเบรกมือสำคัญมากๆนะครับ ถ้าเบรกมือไว้แล้ววิ่งไปนะครับ ปั๊มเบรกหลังไหม้แน่ๆนะครับ ถ้าไม่จำเป็นไม่ได้ขึ้นเขาไม่ต้องใช้นะครับ เพราะใช้ park ก็เหลือๆแล้วนะครับ ให้ใช้ แต่ถ้าเรา คิดว่าไม่ลืมนะครับ คิดว่าไม่ลืมนะครับ เราก็สามารถใช้เบรกมือได้ปกติเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับของการใช้งานนะครับ Z1000R นะครับ ที่มีรายการของแต่งอยู่ประมาณ 3 รายการนะครับ ตัวนี้จะมีของแต่งอยู่ประมาณ 3 รายการนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบ CF นะครับ Moto Z1000R นะครับ เดี๋ยวตัวใหม่จะเข้ามา 3 สีนะครับ สีส้ม สีดำ สีเขียวนะครับ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ 092-694-4040 หรือ www. นะครับ cfmoto-conic.com นะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ